สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ อี พี นี้ก็มานำเสนอเหรียญดีของอำเภอละแมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นั่นก็คือเหรียญหลวงพ่อชมนะครับ วัดปากน้ำละแมนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น รูปเหมือนหลวงพ่อชมนั่งนะครับ ข้างกับพัดยศนะครับ เหรียญรู้เหรียญนี้เป็นเหรียญรูปทรงไข่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นยันที่มีเอกลักษณ์ของหลวงพ่อชมนะครับ นี่ เราจะมาส่องดูรายละเอียดกันดูนะครับ จัดสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ นี่ นี่มาดูการแกะพิมพ์ของช่างหลวงพ่อชมนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อชมนะครับ แกะได้มีความคมชัดนะครับ นี่ดูนะครับ เส้นจีวรนะครับ คมชัดลึกนะครับ นี่ดูนิ้วร่องนิ้วของหลวงพ่อนะครับ นี่ คมชัดมากเลยนะครับ พื้นเหรียญนะครับยังมีความเรียบตึงนะครับ นี่ดู ในตรงของพัดยศนะครับ คมชัดลึกนะครับ นี่ ปรากฏเส้นสายฝนวิ่งอยู่ให้เห็นอยู่นะครับ นี่ตรงนี้จะเขียนว่าวัดปากน้ำละแมนะครับ ซึ่งสมัยนั้นนะครับ เป็น กิ่ง อำเภอกิ่งละแมนะครับ เขียนไว้แบบนี้นะครับ ซึ่งสมัยนั้นเป็นกิ่งอำเภอนะครับ นี่ จังหวัดชุมพรนะครับผม พื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ นี่จุดสังเกตที่ดีคือ เส้นสายฝนบริเวณนี้นะครับ จะมีเส้นสายฝน พาดตัดกันนะครับ นี่ มีลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นทุกเหรียญนะครับ นี่ สวยงามนะครับ พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ คมชัดนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเขียนว่าพระครูนะครับ ประสิทธิ์ สุทธิมนต์นะครับผม นี่ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ นี่เป็นยันที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อชมนะครับเป็นยันลักษณะนี้นะครับ นี่ พื้นเหรียญก็มีความเรียบตึงนะครับตัวอักขระยันก็มีความคมชัดดีนะครับ นี่ ตรงนี้จะเขียนว่าที่ระลึกนะครับ ในการสร้าง ศาลาการประเรียนนะครับผม นี่พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่ ตรงนี้จะเขียนว่าสำนักสงฆ์นะครับ สุวรรณธารามนะครับผม นี่เหรียญนี้จะสวยมากนะครับผิวจะขึ้นกรามเลยนะครับ นี่ ดูด้านรูเจาะนะครับมีเนื้อเกินเนื้อปิ้นนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็เป็นข้างปั๊มนะครับ ปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ นี่นะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ฝั่งก็เห็นรอยปั๊มนะครับ เป็นรอยปั๊มค่อนข้างจะเล็กนะครับ กินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ หลวงพ่อชมนะครับท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ของอำเภอละแมอีกหนึ่งท่านที่ได้รับความเคารพ อย่างสูงจากชาวบ้านนะครับ มีประสบการณ์นะครับ คงกระพันชาตรีนะครับแคล้วคลาดนะครับชัดเจนมากนะครับ ถึงแม้ท่านจะมรณภาพไปแล้วนะครับร่างกายของท่านก็ไม่เน่าเปื่อยนะครับ ตั้งบูชาอยู่ที่วัดปากน้ำละแมนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับเหรียญนี้ส่วนเรื่องราคาเล่นหาก็ยังไม่แรงมากนะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับสวยๆก็อยู่ที่หลักพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ นี่ ชอบคลิปแบบนี้นะครับให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ นี่เหรียญนี้สวยมากเลยนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ